วันนี้นะคะเราก็จะไปทริปที่ราชบุรีสวนผึ้งกันนะคะ การรวมตัวของ HOG ที่พัทยาค่ะ แล้วเรานะคะก็ขี่รถกันมาจากพัทยามารวมกันที่เมโทรส่วนตอนนี้นะคะ เราก็ดูบรรยากาศค่ะโอ้โหคลึกครื้นมากให้พี่ๆทุกคนนะคะ ได้พักผ่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะขี่รถกันไปต่อที่สวนผึ้งราชบุรีนะคะ
พี่เต่ามีการปรับเช็คอะไรพี่
เดี๋ยวปรับแฮนด์ให้พี่เอ๋ พอดีมันตึงแขนเดี๋ยวเขาจะปรับลงแนวนอนเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวพอความเร็ว104เขาเดี๋ยวเขาจะกระโดดขึ้นมา เดี๋ยวคอยดูกัน
ชอบ ชอบท่านนี้
I'm a stranger here, and I just pulled in your town. I'm a stranger here, and I just pulled in your town. But because I'm a stranger, everybody's dragging me down.
เช็คออฟสวัสดีครับผมจานวันนี้เราอยู่ในทริปไหน
เป็นทริปพิเศษนะฮะ คือเป็น AAS Metro Joy กับ AAS พัทยา ก็คือเรามาสวนผึ้ง ตอนนี้เราอยู่กันที่อัลปาก้าวิว เราพาหนะของผู้ร่วมทริปของเรายังมีเด็ดๆอยู่เรามีเด็ดอยู่คันนึงค่อนข้างหายาก อันนี้คือ Road Glide Special นะครับ ก็คือจะเครื่องดำแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องโครม
อ๋อไหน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 
เห็นไหมล้อลายเดียวกันสังเกตดีๆ คล้ายๆกัน
เป็น Road Glide แต่อันนี้เป็นเครื่องสีดำ
ใช่เนี่ยเห็นได้ชัดเลย
ส่วนอันนี้เป็นเครื่องโครม
เครื่องโครม อันนี้ก็แต่งเขามีกระเป๋าใบที่3ด้วยแล้วก็มีพวกการ์ด ฝากระเป๋า อันนี้สามารถสั่งติดตั้งได้เหมือนกันนี้เป็นของศูนย์เลย
แต่สองคันนี้ลักษณะนี้ใส่แฮนด์แบบ
เหมือนกัน
ยกขึ้นมานะ
ใช่
แต่ก็ไม่ใช่ของเดิมละแต่งมาละ
ไม่เดิมไม่เดิม แล้วก็อันนี้เป็น Road King ซึ่งใส่ตัวแพ็คไปได้3เหมือนกันก็คือจริงๆอ่ะ Road King ปกติจะมีแค่กระเป๋าสองฝั่งใช่ไหมครับอันนี้เขาน่าจะแบบสายเดินทางแล้วเขาแอบมีเห็นไหมมีลำโพงด้วยนะ
เฮ้ย นี่เดินทางตัวจริง
ฟังเพลงได้ด้วยนะ แล้วก็มีชุดนี้เพิ่ม เป็นกาดขา แล้วก็ อาจจะดูเหมือนกันนะหน้าตาเหมือนกันแต่คนละรุ่น
นี่ไง
อันนี้คือ Street Glide Special อันนี้จะเป็นเครื่อง Twin Cam ตัวเครื่อง Twin Cam
อธิบายทางความเป็น Twin Cam หน่อยมันเป็น gen ที่
เป็น gen ก่อน Milwaukee 8หมดตอนช่วงยุคประมาณปี10 17 18 ประมาณนี้แต่จะเป็น M8 แล้วนี่ครับไฮไลท์คันนี้
สีเด่นมาก
คือถือว่าเป็น iconic รุ่นหนึ่งในสมัยก่อนเลยอันเนี้ย คือมันคือ Electra Glide แหละแต่อันเนี้ยพ่วงท้ายด้วย Revival Electra Glide Revival เป็นรถ พิเศษที่ทำมาในน่าจะปีที่แล้ว 2021
นี่
เขาบอกว่ามัน
เป็นตัว limited ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาบอกว่ามันวางขายแล้วจองออนไลน์หมดภายในไม่กี่นาทีเลยคือหมดเกลี้ยงเลย
แต่มันอยู่ในไทยด้วย
มีในไทยด้วย สังเกตดีๆปกติ Touring จะเป็นล้อแม็กใช่ไหมครับนี่ Touring จะเป็นอันนี้จะเป็นล้อซี่ความคลาสสิกแล้วก็แถมเป็น twin disc มา มีคิ้วมีอะไรมาสวยงามเลย
ให้รายละเอียดนะ
ใช่ปกติ Electra Glide เป็นเครื่อง107ใช่ไหมอันนี้จะเป็น Electra Glide Revival เนี่ยจะให้เครื่องเป็น114มาเลย นี่เห็นไหม ผลิตเพียงแค่ 1,500 คันอันนี้เป็น 1092 คันที่ สวยเลยอ่ะ
ที่บอก limited นี่ไง
ใช่เบาะก็จะแบบเป็นทรงพิเศษหน่อยแล้วก็จะแอบมีโช้ค เด้งๆหน่อยแล้วก็เป็นคิ้วรั้วข้าง มันสวยมากเลยนะมันแบบมันสวยแบบสวยเลยอ่ะ
นี่นะ
สังเกตอะไรไหมสี ปีนี้จะไปอยู่ใน Pan Am นะสีนี้ ก็น่าจะได้ที่ inspire มาจากรุ่นนี้สวยมาก เขาก็แอบซิ่งเหมือนกันนะอันนี้แอบใส่สาย tuning ด้วย
เปลี่ยนสาย screaming มานะครับ
ใช่แล้วก็มีท่อครับนิดนึง ไว้แฟนไทย
ซึ่งในทริปนี้ก็มีรถหลากหลายตระกูลเลยในตระกูล Softail อย่าง Fat Boy นี่ก็มาด้วย
ใช่อันนี้ครับเป็น Fat Boy ก็แต่งนะปกติ Fat Boy จะเป็นโครมถูกไหมอันเนี้ยทำดำหมดเลย
นี่
ล้อดำใช่หัวดำหัวเครื่องดำท่อดำ
ดู บางคนที่ชอบในลักษณะล้อตันๆอย่าง Fat Boy เนี่ยถ้าเกิดชอบให้มันดูเข้มดูดุก็สามารถทำสีดำขึ้นได้อีก
ใช่ครับคือจะบอกว่าฮาร์ลี่อ่ะในบางทีอ่ะถ้าเราไปกลับสีมันสักนิดหนึ่งรถเราก็จะแบบเด่นแปลกตาจากท้องตลาดออกมาแล้ว แล้วก็มานี่ครับ ของ มีความต้องการสูงแล้วกัน
ของวัยรุ่นนะตอนนี้
วัยรุ่น Roider S ครับผม
Rider S
อันนี้จะมีใส่โม่งหน้ามาครับเปลี่ยนคลัสเปลี่ยนน้ำเบรกแล้วก็คลัสมา
เสริมตุ๊กตาแฮนด์นะ
ใช่ตุ๊กตาแฮนด์ด้วยแล้วก็เป็นกันล้ม ท่อเบาะกระเป๋าแล้วก็มี sissy bar เล็ก
ทรงขวัญใจวัยรุ่นณปัจจุบันเลยตอนนี้
ๆใช่จำนิดๆหน่อยๆรอเลย ก็จะเป็นถุง ตระกูล touring ทั้งหลายแหละครับแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น
นะ
Ultra นะ Road King แล้วก็จะเป็น CVO
นี่ที่เราเคยทำรีวิวไปตัวนี้
ใช่ตัวนี้แหละสั่งกันท่วมเลยไปตามดูได้ครับ
นี่ ก็มาในทริปกับเรา อ่ะไม่แล้วเราขี่อะไรมาก่อน
แพนนี่ครับขี่แพนมันต้องแสนเพลินนะคนรถดูแลลูกค้าชั้นดีแล้วก็ขี่ไกลสบาย
นะ นี่ก็จะมีในฝั่งนู้นด้วยอาจารย์ชี้ไปหน่อย
ใช่
ฝั่งนู้นก็จะมีแพนที่ขี่กันมานะ
ใช่แล้วที่ได้เป็น CEO นะแต่นี่ก็แพนมี Sportster ปีเก่าด้วยไปดูมาไหม
เอ้ยไป
เรียกได้ว่าคันนี้ เกิดก่อนผมอีก ก็ขี่มาได้นะนี่คือขี่มาจากพัทยานะครับ มากับทริปที่พัทยาแล้วก็มาเจอกันที่เมโทรแล้วก็มาด้วยกัน
มันคือ Sportster แบบยังไงอะไรยังไงอาจารย์
มันคือเครื่อง Iron Head ครับเป็นเสื้อเหล็ก ถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะเหมือน เครื่องที่เราเคยพูดถึงตอนเราพูดถึง Sportster S นะก็คือ Sportster gen เครื่องมันก็จะมาประมาณ3 gen แล้วมี Iron Head Evolution แล้วก็มาเป็น Revolution
ในปัจจุบัน
นี่คือปู่นี่ปู่เลยปู่ของ Sportster
อันนี้ก็จะเป็น เรียกได้ว่าวินเทจแต่ก็มาด้วยกันได้
ใช่
นี่
ก็คิดดูครับรถมัน19กว่าต้นๆ19ต้นๆน่ะยังแบบ เครื่องอึดถึกทนมาถึงทุกวันนี้ยังขี่ได้อยู่เลย
นี่
แล้วคือดูดีนะครับคือคันนี้เล็กเล็กสุดในที่มานี้นะแต่ขี่รวมกับหัวแถวใหญ่ๆได้หมดเลย
อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นรถวินเทจที่มาในทริปนี้กับเราด้วย
ใช่ก็คือรถอะไรก็มาได้ครับร่วมทริปกับ AAS นะฮะทั้ง3สาขาอ๋อแล้วก็เรื่องของ HOG Metro นะฮะคือตอนนี้เรากำลังจะจัดตั้ง HOG Metro ก็คือตอนนี้เรามีทั้งหมด3สาขา2สาขาของเราเนี่ยมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นแชปเป็น
เป็นสมาชิกฮอกนะฮะฮอกขยายความหน่อย
ก็คือ HOG เนี่ยย่อมาจาก Harley Owner Group ก็คือเป็นกลุ่มขับขี่ของลูกค้าและศูนย์นะครับก็คือมีทริปตลอดปีไปทุกเดือนใกล้ไกล one day trip ค้างคืนมีหมดฮะ
แล้วก็จะได้สิทธิพิเศษจากศูนย์บริการของเราด้วยทั้ง 3 สาขา
ใช่ครับก็คือถ้าเป็นสมาชิกเราไปขี่กับเรา มันก็ต้องมีสิทธิพิเศษอยู่แล้วเนาะก็ฝากไว้หน่อยครับ AAS Metro ฮะ HOG Metro กำลังจะเกิดขึ้นครับสำหรับใครที่ซื้อรถแล้วแบบอยากจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงก็ติดต่อเรามาครับ
นะไปคุยกับทางฝั่งฮอกด้วยเอานี่หนู
พี่หนูนี่
นี่
สนุกไหม สนุกไหม
มันจะอ้วกอ่ะ
ทำไมอ่ะเราซิ่งอ่ะ
เมาโค้ก
มา
โอ้
โดยรวม happy ไหมกับทริปนี้
happy มากค่ะแค่หยิบกุญแจสตาร์ทรถแล้วขี่ออกมาเลยค่ะ ทุกคนจะมีความสุขในการขับขี่ค่ะ
นี่ก็เป็นหญิงสาวที่มีพี่ๆเขาคอยดูแลนะฮอกพัทยาพี่ฮอกพัทยาเชิญชวนหน่อยครับพี่
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของทริป ก็อันนี้เรามาจอยกับทีมเมโทรแล้วก็ภูเก็ตนะครับ ก็มาประมาณวันนี้น่าจะประมาณ 30 กว่าคัน ก็ราบรื่นนะครับ ก็วันนี้ก็มีรวมเลยมีทั้ง Pan America Touring Sportster ทุกอย่างมาที่ราชบุรีสวนผึ้ง ถ้าอยู่แถวพัทยาอยากขี่กับพวกเราเนี่ยนะครับ เราก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เราจัดทริปกันเรื่อยๆเลย ติดต่อน้องปายก็ได้
โอเค
marketing นะครับ ก็รอขี่ด้วยกัน
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
รอขี่ด้วยกัน
I'm a stranger.
วันนี้ขี่ไปค่ะ ขี่เจ้า Sportster S ไปนะคะ
เป็นผู้หญิงนี่ขี่เป็นขี่ได้เหรอครับ
เป็นผู้หญิงชอบอ่ะ ชอบจริงๆ ชอบการขี่รถ เวลาเราขี่รถเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ต้องคิดอะไร เราโฟกัสอยู่ที่ข้างหน้า ซ้ายจะมีอะไรไหมขวาจะมีอะไรไหมแยกหน้าจะเป็นอะไรไหม มันทำให้ลืมเรื่องราวทุกๆอย่างออกไปทั้งหมด แล้วก็จุดโฟกัสของเราก็ย้ายจุดโฟกัสมาที่รถมันก็คือมันสนุกสนานนะคะมันแบบ happy
Everybody's dragging me down.
ทริปแรกในรอบปีกว่านะคะ เบื่อเบื่อค่ะอยากขับรถเล่น
ขี่อะไรไปครับวันนี้
48คราวนี้
ขี่โฟร์ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยในมุมผู้หญิงรู้สึกยังไง
ก็สนุกดีนะ ผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าผู้หญิงขี่ HarleyDavidson ไม่ได้ แต่ความจริงมันขี่ได้นะคะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ทักษะการเรียนเขาก็มีสอนทุกอย่างค่ะ
ว่ามันสนุกยังไงมีความสุขยังไงตอนที่เราขี่อ่ะในมุมแบบสาวๆอย่างเงี้ย
หนูว่าหนูชอบขี่รถมันก็เลยแบบ ความรู้สึกแรกสนุกชอบความชอบอ่ะ ก็เกิดจากความชอบแล้วแหละมันก็เลยทำให้เรามีความสุขแล้วก็สนุกในการขับขี่
I'm wondering if my sweet little girl, she knows I'm here. Yeah, I wonder if.